วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูหนึ่งในมรดกภูมิปัญญาไทยที่นี่ด่านเกวียนโค้งพันล้าน ที่นี่ด่านเกวียนโค้งพันล้าน ตั้งอยู่ในอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เดิมก่อตั้งโดยนายประสงค์ ภู่ทอง หรือทุกคนเรียกกันว่าเถ้าแก่ทุย โดยเถ้าแก่ทุยเคยเล่าว่า ผมทำเครื่องปั้นดินเผาเจ๊งมาแล้วถึงสามรอบ แต่ก็สู้มาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาในภายหลังจึงมอบให้ลูกสาวคนโตเข้ามาสืบทอดกิจการอย่างเต็มตัว คุณปิ่นพินัท ภู่ทอง หรือน้องซิ่ว เราจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนในการผลิตเครื่องปั้นดินเผา ผลงานแต่ละชิ้น ว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง และใช้เวลานานเท่าไหร่ในแต่ละขั้นตอน บอกเลยว่าแต่ละขั้นตอนมีความซับซ้อนและยากสุดๆเลยละ ทุกขั้นตอนการผลิตเต็มไปด้วยความพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นการผสมดิน การปั้นรูป การแกะสลัก รวมไปถึงกระบวนการเผาแบบดั้งเดิม เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน ไม่ใช่แค่เป็นของใช้ในครัวเรือน หรือของตกแต่งบ้านเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรม และความเป็นนครราชสีมา และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับคนรุ่นหลังอีกด้วย หากใครกำลังมองหาสินค้าตกแต่งบ้าน หรือของฝากที่ทรงคุณค่า เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน เป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้วค่ะ